คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตคิวงานล่วงหน้าของซอแอนนะคะ เมื่อสักครู่ซอแอนก็ได้อัปเดตคิวงานล่วงหน้าของเดือนเมษาวันที่สาม ตรงกับวันพุธค่ะ เป็นงานคอนเสิร์ตล้อมวงลา คาราบาว วันพุธที่สามเมษายนสองห้าหกเจ็ด ที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว ประตูเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เมื่อสักครู่แอด ก็ได้เข้ามาดูเพจของซอแอนนะคะ ซอแอนก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าล้อมวงมันเอาใจแฟนเพลงคาราบาวและชาวเพื่อชีวิต กับการรวมตัวเฉพาะกิจในคอนเสิร์ตล้อมวงลาคาราบาว มีทั้งหมด สี่ ศิลปินด้วยกันนะคะ แต่ว่าซอแอนขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ส่วน หมูไวยวิทย์นะคะ ขึ้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นะคะ ศิลปินท่านที่สองก็ ปูพงศิษฐ์ มาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซอแอนต่อจากปูพงศิษฐ์นะคะ มาช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ศิลปินคนสุดท้ายก็จะเป็นคาราบาว นะคะต่อจากซอแอนนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ นะคะ แม่ๆท่านใดอยู่แถว เซ็นทรัล นะคะ ก็ไปให้กำลังใจซอแอนกันได้นะคะ ที่ลาดพร้าว วันที่สาม ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ คิวงานล่วงหน้าซอแอนมาเรื่อยๆ คราวที่แล้วก็อัปเดตคิวงานไปหนึ่งคิวงาน วันนี้ก็จะมีคิวงานล่วงหน้าอีกหนึ่งคิวงานอีกหนึ่งคิวงานค่ะแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันด้วยนะคะ ปังมากๆเลย นะคะ พอมีข่าวดีอะไรซอแอนก็จะอัปเดตคิวงานให้แม่ๆได้รับรู้ก่อนเลยนะคะ ล้อมวงมันเอาใจแฟนเพลงคาราบาวและชาวเพื่อชีวิตนะ กับการรวมตัวเฉพาะกิจในคอนเสิร์ตล้อมวงลาคาราบาวค่ะ แม่ๆอย่าลืมนะวันที่สาม ตรงกับวันพุธวันที่สามเมษาค่ะ ที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ประตูเปิดช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป แอดก็ได้อัปเดตข่าวสารมาให้แม่ๆได้รับรู้ก่อนเลยนะคะ ประตูเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา มาดื่มด่ำความประทับใจไปด้วยกัน บัตรก็ราคาตามที่ซอแอนลงไว้ให้นะคะ แม่ๆก็สามารถเข้าไปที่เพจ แอนอรดีแฟนเพจนะคะ ราคาบัตรอยู่ที่ประมาณ สี่ หลักนะ แม่ๆรับ พิเศษรับของที่ระลึกได้ นะ งานนี้นะคะพิเศษรับของที่ระลึกเสื้อล้อมวงลาคาราบาวค่ะ แม่ๆก็สามารถเข้าไปดูในเพจ แอนอรดีแฟนเพจกันได้นะคะ เข้าไปดูเลย ถ้า ถ้าชำระเงินแล้วก็มีลิงก์ให้กดเข้าไปนะคะแม่ๆ โอเคสำหรับ คลิปนี้แอดก็จบแต่เพียงเท่านี้นะแม่ๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ